โอ้โห FC ครับข่าวด่วนเลยนะครับนะข่าวด่วนเลย FC ครับนะ เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกนะครับ FC ของดำนะครับนะดำออกมาเคลื่อนไหวแล้วออกมาไลฟ์สดแล้ว หลายคนคงจะไม่รู้ เพราะว่านางไปไลฟ์อีกช่องหนึ่ง FC ครับนะ ไปไลฟ์อีกไลฟ์หนึ่งโอ้โห FC ครับ ไม่ธรรมดาครับ FC ครับนะ ย้ำครับ ออกเปิดเคลื่อนไหวแล้วครับ FC ครับนะออกมาเคลื่อนไหวแล้ว FC ครับออกมาไลฟ์สดแล้ว FC เนาะ ออกมาไลฟ์สดแล้วครับทุกท่านครับนะ ออกมานั่งไลฟ์สดขายหมูแดดเดียวนะครับ ออกมานั่งไลฟ์สดขายหมูแดดเดียว แล้วก็จะมีการเปิดตัวธุรกิจใหม่ให้กับน้องสะดุ้งในนิทานเรื่องนี้ครับสิครับนะย้ำครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะสิตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟังครับท่านใดเข้ามา เข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดนะครับ เป็นเพียงแค่นิทานนะครับ เป็นเพียงแค่นิทานนะครับ กดเลข3มาครับนะครับสี่ครับ กดเลข3มาครับสี่ครับนะตอนนี้พี่ครับมีการเคลื่อนไหวแล้วนะครับ มีการเคลื่อนไหวนะครับนะ ในการไลฟ์สดแล้วนะครับ แล้วก็เปิดตัวธุรกิจใหม่ของน้องสะดุ้งนะครับ ในนิทานเรื่องนี้นะครับนะ โอ้โห FC ครับ หน้าดังหน้านางดูแย่มากครับนะครับ หน้าของดำดูแย่มากเลยในนิทานนี้ครับนะครับหน้าของนางดูแย่มาก หน้าดูไม่ได้เลยเนี่ย FC หน้าดูไม่ได้เลยครับ FC ครับนะธุรกิจใหม่นะครับพี่ครับ ธุรกิจใหม่ก็คือการขายเสื้อนะครับ เปิดธุรกิจใหม่ไลฟ์สดที่บ้านใหม่นะครับไลฟ์สดอยู่ในห้องบ้านใหม่เป็นธุรกิจขายเสื้อให้กับน้องสะดุ้งในนิทานเรื่องนี้ครับในที่ครับนะน้องสะดุ้งก็มาขายเสื้อ ดีครับ สอนลูกทำมาหากินนะดีแล้วครับ นะ ดีแล้วครับ สอนลูกทำมาหากินดีแล้วนะครับนะเขาอยากให้ออกมาไลฟ์สดแท้ผมก็ยังงงว่าทำไมนางไม่ขึ้นไลฟ์สดในช่อง YouTube แต่ไปไลฟ์สดในเพจนะ FC ตอนนี้ครับไปไลฟ์สดในเพจนะครับนะ ทั้งสองแม่ลูกเลยนะ FC ครับ เปิดตัวธุรกิจใหม่อย่างเป็นทางการ จัดห้องอย่างเป็นทางการสวยหรูนะ FC แล้วก็ได้มีการไลฟ์สดขายเสื้อผ้า แล้วก็ได้มีการไลฟ์สดขายหมูเนื้อแดดเดียวนะครับ ทุกคนในไลฟ์สดด้วยนะ FC ครับณบ้านหลังใหม่นะครับนะไลฟ์สดที่บ้านหลังใหม่นะ FC ก็เป็นธุรกิจที่ผมเคยบอกว่าดำนะครับ จะเปิดตัวธุรกิจใหม่นะครับ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็นธุรกิจนี้ครับพี่ครับนะ นะครับ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็นธุรกิจนี้เป็นเสื้อผ้านะสิครับ เป็นเสื้อผ้า นะครับ เป็นเสื้อผ้า นะสิ และนางก็มานั่งไลฟ์สดแจมด้วยนะครับไลฟ์สดแจมด้วย นะครับไลฟ์สดแจมขาย เนื้อแดดเดียว ใครสิ นะคะใครสนใจนะครับ เนื้อแดดเดียวนะคะก็ติดต่อได้ค่ะติดต่อได้นะคะ สวัสดีค่ะ คิดถึงจังเลยนะคะไม่ได้เจอกันนานเลยโอ้โห FC ก็ต่างดีใจที่เข้าไปไลฟ์สด ไลฟ์สดครั้งแรกโอ้โหแต่ไม่ไลฟ์ในช่อง YouTube ครับ ไลฟ์ในบ้านฟ้าครับ FC ครับโอ้โห ไลฟ์ในเพจนะครับ แม่น้องกาดำนะครับ FC ครับนะ ไม่ธรรมดานะเนี่ยผู้ติดตามโอ้โห เป็นแสน นะ FC ครับผู้ติดตามเป็นแสนนะครับนะ บอกไม่ต้องออกมาเดี๋ยวมีคนเอาไปเล่น FC ครับเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับเปิดตัวไลฟ์สดครั้งแรก หูทำไมหัวนางเถิกมากเลยอ่ะ ทำไมหัวนางเถิกมากเลยแล้วก็ทำไมหน้าแกดำมากเลยอ่ะ ทำไมหัวเถิกมากเลยอ่ะ นะครับนี่ครับเปิดตัวธุรกิจให้กับลูกสาวแล้วก็เป็น ค้าขายขายไม่ใช่ครับผมไม่เคยไปบูลลี่หรอกค้าขายอ่ะของน้องสะดุ้งอ่ะ สอนให้ลูกแบบทำงานแบบนี้สิ ไม่ใช่ไปสอนให้ลูกไปเกลียดพ่อแม่ตัวเองนะสินะครับนะ ก็ขอให้น้องสะดุ้งขายดีขายดีนะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่น นะครับสไตล์แบบวิววิวอะไรอย่างเงี้ยเสื้อผ้าแบบ แขนแบบมีดอกมีอะไรอย่างเงี้ยสั้นๆเกาะอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะทุกท่านโอ้โหขายไลฟ์สดแล้วดำเปิดตัวแล้วดำออกมาแล้วครับดำออกมีความเคลื่อนไหวแล้ว <laughs> ไลฟ์ซีนะออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะคะอุ้ยทำไมหน้านางโทรมมากเลย FC ทำไมหน้านางโทรมมากเลยใส่เสื้อสีออกไม่บอกสีนะครับเดี๋ยวเข้า นิทานนะออกมานั่งเสนอหน้าแล้วครับออกมานั่งเสนอหน้าในไลฟ์ของลูกสาวแล้ว FC ครับนะ บ้านฟ้าบ้านฟ้าสิครับนะไลฟ์แล้วสิครับนะ ออกมาเปิดหน้าเปิดตาแล้ววายวายวาย เอ้ยคุณนึกว่าจะเงียบได้แค่ไหนสุดท้ายออกมาแล้วครับออกมาแล้วออกมาแล้วจ้าออกมาแล้วจ้า ครับเปิดตัวธุรกิจใหม่ของน้องสะดุ้งไม่ธรรมดาครับโอ้โหห้องไลฟ์ส่งห้องไลฟ์สดกลางบ้านเลยสิครับนะ นะครับมาผ้ามุงผ้าม่านสีฟงสีฟ้าโอ้โหเสื้อเกาะอกแขนกุดนะสิครับ อ๋อไม่ธรรมดานะเนี่ย นะครับไม่ธรรมดาเลยจะบอกให้ ไลฟ์สดแล้วไลฟ์สดแล้วนะสินะ <coughs> นะครับ นางออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้วนางออกมาขึ้นไลฟ์สดแล้วนะฮะ นะครับ ออกมาเสนอหน้าแล้ว ออกมาเสนอหน้าแล้วนะครับ ออกมานั่งสร้างภาพแล้ว ใส่แว่นนะครับนะ คือเสื้อผ้าสไตล์นี้มันขายให้กับ FC ไม่ได้หรอก FC ของอีดำมีแต่คนสูงอายุนะครับ มีแต่แม่ๆ เสื้อผ้าสไตล์นี้เป็นเสื้อผ้าวัยรุ่นนะครับ เป็นเสื้อผ้าวัยรุ่นนะครับ นะ เสื้อผ้าวัยรุ่นนะ โห มาขายให้กับ FC มันก็หัวจะวายดิ ใครจะไปกล้าใส่ เกาะอกสายเดี่ยวนะครับนะ อย่างเงี้ย ดู FC ของดำแต่ละคนอีก มีแต่น้ำหมักกระจายหมดเลยนะครับ FC นะ เออ มีแต่น้ำหมักกระจาย <laughs> นะ FC นะ คือไลฟ์สดกลางบ้านเลยนะ FC ครับ เสื้อผ้าก็ใส่ราวธรรมดาครับ FC เสื้อผ้าก็ใส่ราวธรรมดาครับ เสื้อผ้าใส่ราวธรรมดา ไม่ได้มีการอะไรมากมายนะ FC ครับ เสื้อผ้าก็ใส่ราวธรรมดานะครับ เพราะว่า มันไม่มีใครที่จะมานั่นหรอก FC ครับ ซื้อหรอก FC แต่ละคนแก่แก่นะ FC แต่ละคนแก่แก่ ไม่มีใครมาซื้อหรอก เปิดตัวธุรกิจใหม่ ผมดูแล้วน่าจะไม่น่าจะรอดนะครับ เพราะว่าไลฟ์สไตล์ในการแต่งตัวนะครับนะ ไลฟ์สไตล์ในการแต่งตัวของนางเนี่ยนะครับ FC ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยหวือหวานะ ไม่ค่อยหวือหวานะ อ้าว ก็ อ้าว ขอให้ขายดีขายดีแล้วกันนะ ถ้าเป็นน้องสะดุ้งอ่ะ แต่ถ้าเป็นของอีดำเนี่ย ไม่ไหวค่ะ จริงนะ อ่ะ โอเค ขอให้ขายดีขายดีครับเนาะ เดี๋ยวจระเข้คงจะเอามาเผยให้ดูครับนะ ไลฟ์ในบ้านฟ้าสิครับเนาะ เปิดตัวแล้วจ้า ธุรกิจใหม่ของน้องสะดุ้ง